ที่หายไปอ่ะ เราอยู่กับผีมา1เดือนเต็มๆ ฟังไม่ผิดจ้ะ1เดือนเต็ม จากที่เราทำคลิปแรกๆอ่ะ เราเอาเรื่องผีแล้วก็ เรื่องลี้ลับทั้งหมดที่เราเคยเจอ ตั้งแต่รถชนแล้วเราเห็นผีใช่ไหม แต่หลังจากนั้นอ่ะ เราก็เริ่มกลับมาเจอผีทุกวัน ผีเริ่มตามกลับมาบ้าน เริ่มได้ยินอะไรแปลกๆ แล้วก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆตลอดเวลา พอทำช่องได้ประมาณเดือนกว่าๆ มันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือ มันก็เริ่มหดหู่เนาะ ที่ต้องเจอทุกวันจากที่แบบเดือนนึงอาจจะแบบว่าครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย แต่นี่ก็คือเจอทุกวัน จนเริ่มหดหู่แล้วก็ เหมือน ไม่อยากเล่าเรื่องของตัวเองแล้วอะ พอเล่าปุ๊บ ผีที่เราเมนชั่นถึงอะ ก็ต้องมา
เรื่องนี้ต้องบอกทุกคนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมไปเจอมาใน TikTok นะครับ จริงๆเนี่ยเธอคนนี้ก็ค่อนข้างจะมีผู้ติดตามเยอะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เป็น content creator พูดกันตรงๆนะครับ แล้วก็มีคนติดตามใน TikTok เนี่ยจำนวนมาก ปรากฏว่าล่าสุดนี้ครับเหมือนว่าพักหลังนี้เธอจะหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าล่าสุดเธอมีการออกมาอัดคลิปนะครับ บอกเล่าถึงสาเหตุที่เธอเนี่ยหายหน้าไปนะครับ เป็นระยะเวลากว่า1เดือนเต็มๆ เธอมีสัมผัสพิเศษครับคุณผู้ชมพูดกันตรงๆนะครับ เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่กับผีมา1เดือนเต็มอ่ะ มันเหนื่อยแล้วก็หอบแล้วก็หดหู่มาก นี่เธอมีการอัดคลิปบอกเล่าเรื่องราวที่เธอต้องไปเจอมาในระยะเวลา1เดือนเต็ม จนหลากหลายคอมเมนต์เนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจเธอนะครับ แล้วบอกว่าเข้าใจสำหรับคนที่มีสัมผัสพิเศษเหมือนกัน ว่ามันจะต้องเหนื่อยและทรมานแค่ไหน เราไปดูครับ
ว่าเมื่อคืนเจอผี พอเราตื่นมาเราก็แบบ หมดพลังแล้วอะ เหมือนที่เราเคยพูดในไลฟ์หลายๆครั้งว่า เวลาเจอผีปุ๊บเนี่ย เช้ามาคือเหมือนคนไปวิ่งรอบสนามมา5รอบอะ คือมันหมดพลัง มันเซ็ง มันไม่อยากทำอะไรต่อ แต่คือก็สงสารแหละ ก็ไปทำบุญให้ แต่มันรู้สึกหดหู่จริงๆ ที่ต้องเจออยู่ทุกวันแบบนี้ ก็เลย คือหายไปเลย แล้วก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องผีของตัวเองเลย เนี่ยหายไปประมาณเดือนกว่า ก็เริ่มรู้สึกแบบ เริ่มกลับมาปกติละ เขาก็เริ่มไม่ค่อยมาเจอ ไม่ค่อยมาให้เห็น ไม่ค่อยมีกลิ่นเน่ามาให้เราได้กลิ่น ให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจละ ก็เลยคิดว่าน่าจะกลับมาอัพอะไรได้ต่อ เนาะ เริ่มฟื้นตัวแล้ว <laughs> ก็อาจจะแบบว่าพูดถึงเรื่องลี้ลับหรือว่าประสบการณ์ผี ของคนอื่นบ้าง เพื่อเป็นการสลับในเรื่องของตัวเอง เผื่อมันจะแบบ สบายใจขึ้นมากกว่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ DM มานะคะ แล้วก็ยังติดตามเนาะ ยังมีคนคอมเมนต์ คนกดไลค์ให้ตลอดเลย ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวยังไงจะเริ่มอัพคลิปเร็วๆนี้นะคะ
นี่ครับ หลากหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาให้คำแนะนำกับสิ่งที่เธอต้องเจอเป็นจำนวนมากนะครับหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไปกล่าวถึงไปพูดถึงเขาหรือเปล่านี่เขาเลยมาหา บางคนก็บอกให้เปิดเสียงมนต์เสียงสวดมนต์เบาๆอยู่ในบ้านนะช่วยได้เยอะนี่ ส่วนใหญ่แล้วก็บอกอาจจะมาขอบุญหรือเปล่านี่นะครับแต่ก็แน่นอนว่าคนที่มีเซนส์ในเรื่องเหล่านี้ก็จะพบเจอกับสิ่งแบบนี้ นี่ครับก็เธอก็บอกว่าแต่ตอนนี้เนี่ยก็ค่อยยังชั่วดีขึ้นแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปคิดถึงไม่ไปกล่าวถึงอะไรสิ้นโดยเฉพาะเรื่องของตัวเองนะครับอาจจะพูดถึงเรื่องของคนอื่นที่ไปเจอมานี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เป็นวิจารณญาณนะครับ ส่วนบุคคลความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนผมไปเจอมัน TikTok ก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อใครที่มีประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ